สวัสดีครับผมโอ้300ในคลิปนี้เนี่ยผมกำลังเดินเดินเดินท็อปอยู่ดูว่าเจออาหารกระป๋องพวกนี้เนี่ย รสชาติเป็นยังไงบ้างนะอยากลองดูบ้างจังเพราะว่าตอนเด็กๆช่วงเรียนอาจารย์สอนว่าอาหารกระป๋องไม่ดีมันไม่มีประโยชน์พูดเลยว่า ไหนๆกูก็โตมาเลยไม่ได้กินอาหารกระป๋องแล้วเนี่ยอยากลองดูบ้างว่าอาหารกระป๋องแต่ละอย่างเป็นยังไงแต่ถ้าจะให้ลองพวกปลากระป๋องในซอสมะเขือเทศธรรมดามันดูเบบีไปเราลองเนี่ยแปลกๆที่คนเขาไม่ค่อยกินกันอ่ะ อย่างแรกเลย อันแรกคือ อันนี้ คือผมเดินดูอ่ะผมว่าใครก็ช่างที่เดินผ่านดูอ่ะก็ต้องคิดว่าเป็นเนื้อไก่กระป๋องเว้ยแต่พอมาอ่านฉลากแล้วดูมันไม่ใช่เว้ยมันคือปลาทูน่าชนิดก้อม ชนิดก้อมก้อม ที่ก้อนก้อน ก้อนก้อนอะไรเนี่ย <laughs> นี่ คือปลาทูน่าในซอสน้ำมันมะกอก <coughs> ตาเลี่ยมด้วยนะอันแรกผ่านไปอันที่สองคือซีเล็กใครๆก็รู้จักเป็นปลากระป๋องซอสมะเขือเทศแต่ตัวนี้เป็นในซอสพริกซีเล็กกูด้วยนะเห็นแปลกดีเคยเห็นแต่ในซอสมะเขือเทศแต่ลองในซอสพริกบ้างผมก็เลยซื้อมา ก็มีตัวนี้เรียกได้ว่า เป็นของที่คนไม่เหลียวแลยี่ห้ออินทูเนโตซอสอะไรมันคือสปาเกตตี้ในซอสมะเขือเทศตั้งแต่ผมเกิดมาผมไม่เคยเห็นใครเอาสปาเกตตี้ มาใส่กระป๋องผมไปเจอตัวนี้ซึ่งมันวางแบบวางมันไม่มีใครเหลียวแลกระป๋องตัวนี้เป็นกระป๋องดีที่สุดในชั้นของมันนะคือในชั้นมีแต่กระป๋องพวกกระป๋องบุบก็เลยตัวนี้ดีสุดแล้วก็ไม่เคยเห็นด้วยเอามาลองดีกว่า ฟรอสไทยฟรอสไทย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  ก็เดี๋ยวจะทาย หมากระป๋องไม่ใช่มันคืออาหารหมาสมาร์ทฮาร์ดด้วยนะอาหารหมาเนี่ยผมเคยซื้อมาให้หมาผมกินอยู่ซึ่งมันเป็นของ โยโรทานินตอนนั้นหมาผมป่วยโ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 รทานินอะไรเนี่ยมันก็กระป๋องหนึ่งก็ประมาณ120มันจะขายอยู่ตามร้าน อาหารไม่ ร้านหมอหมาหมอรักษาหมา ซึ่งตัวนี้เป็นแบบ ไก่และตับซึ่งอาหารกระป๋องพวกนี้หมาผมแม่งไม่กิน <laughs> เอามาลองดูอยากลองกินมันนะอาหารหมาอ่ะ ข้างมันเคลียร์ลองอันแรกดีกว่านี่ไก่กระป๋องไม่ใช่มันคือทูน่าในน้ำมันมะกอกยี่ห้ออะไรยำด้วยนุ่น โอ้ยแกยัง เตรียมซ่อมมาเนี่ยเลย กลิ่นมัน ปกติเห็นแต่ทูน่าในน้ำเกลือ แต่เห็นในตามเซเว่น เนื้อโคตรยุ่ยเลย โอ้ กลิ่นมันคือกลิ่นปลาทูน่า เห็นไหมไม่รู้ กิน สักคำสักคำ โอ้เนื้อมันแข็งมากเลย นี่โอ้ยเหี้ย ยุ่ยมาเลยนี่ โอ้หยุดหยุด นี่นี่ โอ้หยุดหยุด รสชาติมันคือ เคยกินไหม ไอ ปลาทูน่ากระป๋องอ่ะนี่เป็นเนื้อปลาทูน่าแบบไม่ได้แช่น้ำ ไม่ได้ปลาทูน่าแช่เกลือ รสชาติไม่อย่างนั้นเลยแต่ก็จะมีกลิ่นน้ำมันประกอบแบบจางๆขึ้นมาแซมนิดๆหน่อยๆกระป๋องนี่30 กว่าบาทเลย ตาละยำ มองผ่านว่าไก่ อันที่สองนี่คือปลาแซลมอนในซอสพริก เรียกว่าซอสมะเขือเทศรสเผ็ดว่ะ คือซอสพริกอ่ะ แกะเลย นี่ไม่เคยกินแบบกระป๋องแบะๆแบบนี้มาก่อนกินแต่กระป๋องแบบตั้งตรง จะมาลองดูบ้างเป็นอย่างไร โอ้โห เดี๋ยวได้อะไรของแปลกๆกว่านี้เดี๋ยวรอ คลิปนี้เอาเซิร์ฟๆไปก่อน เพื่อกินพริกอ่ะ กินมันกินพริกเลย มันมีกลิ่นซอสมะเขือเทศเลย นี่นะเป็นแบบ มันไม่ได้มาเป็นตัวมาเป็น ซี่ๆไงเนี่ย มีพริกไหมด้วย ยังไม่ต่างกับซอสมะเขือเทศเลยไอ้เหี้ย ต่างแค่มีกลิ่นพริกเฉยๆอ่ะอันต่อไปนี่ เริ่มแปลกขึ้นมา ในประเทศไทยไม่ค่อยมีใครซื้อกินโดยส่วนมากจะซื้อมันแบบเว็บในเซเว่นไม่ใช่แกะมาแม่งบูดนะเว้ยดูมันหมดอายุก่อน บอกว่าปี2024แกะ โอ้แกะยากเลยกระป๋องหาย สองอันเดียวชิมทุกอัน นี่สปาเกตตี้ ไม่ได้เกี่ยวกับแมงบูดนะมึง โอ้ กลิ่นมัน เป็นสปาเกตตี้ที่กลิ่นมะเขือเทศแม่งแรงมากเลย คุณโอ้ย ดูเส้นมันนี่ แม่งเป็นสปาเกตตี้ที่เส้นแม่งอืดอ่ะ ใช่มะเขือเทศจนอืด กลิ่นแม่งมันเป็นเหล้าด้วย ไม่ได้แย่ แต่เส้นมันนะ มันอมมะเขือเทศจนอืดจนเปื่อยลิ้นกดไปนี่เละไปตามลิ้นเลยอะ บอกสำหรับคนที่ไม่มีฟัน มันเหลวแหละยิ่งกดไปมันเหลวแหลวไปเลยอะ อันสุดท้ายเนื้อหมากระป๋องไม่ใช่ คืออาหารหมา กูไม่เคยคิดมาก่อนว่าชีวิตนี้กูเกิดมาได้แดกอาหารหมา นี่แหละ พอเขาทะเลาะกันเราก็ไปยุ่งกับเขามากไปไง สุดท้ายเป็นไงล่ะนี่หมาเลย โอ้โห ไม่มีนมไม่มีน้ำเลย ไก่กับตับ กูจะใส่ไก่กับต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 ับเลย โอ้โห กินนี่กินแบบกินตับ ในนี้มันบอกว่ามีไขมันด้วย ไขมันบำรุงผิวหนังขนเงางามโอ้กินไปผมกูสลวยแน่ แต่คนที่กูก็มีเยอะอยู่แล้วเยอะหนักกว่าเดิมอีกโอ้ย กินไปแล้วกูหอนี่ทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยยังไม่ได้เป็นหมา รสชาติจะบอกว่าเป็นโคตรจืดเลยไม่จืดที่สุดในบรรดาสี่อันเนี่ยในสามอันสามสี่อันเนี่ยรสชาติตับมันนะ คิดสภาพปิ้งตับมันคือปิ้งตับที่แม่งไปเอาไปต้มแบบต้มจนน้ำตับแม่งรสชาติตับแม่งหายไปกับน้ำเอาขึ้นมารีดน้ำออกให้หมดแล้วก็ไปปิ้งแล้วก็มาให้กินเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ มันจืดจืดใครอยากลองก็ลองได้นะครับ ก่อนอื่นต้องไปอันนั้นเพื่อนก่อน เวลาเพื่อนทะเลาะกับแฟนต้องไปปลอบมันก่อน ไปปลอบไปยุ่งกับเรื่องของมันก่อนพอมันคืนดีกันค่อยกินนะครับ ก็ คลิปนี้พอแค่นี้ดีกว่าแม่ง อนาถจริงๆไอตัวนี้แม่งก็ เหลวไปแบบโอ้โหก็กวนมือกำนี่แป้งกลายเป็นเนื้อเดียวกันได้เลยกับเส้นกับน้ำ กับวันนี้ที่ จืดจืด ผมก็เคยกินของเยลโล่ทานินนะแต่รู้รสชาติเป็นยังไงเอามาชิมดูรสชาติมันแบบ จืดกว่าไอ้เหี้ยนี่อีกอะ ก็ อย่าลืมกดติดตามช่องโอ้3เมตรด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจเพจ โอ้3เมตรด้วย ช่องเลยช่อง YouTube กูชื่อช่อง3เมตรเป็นช่องโอ้3เมตรช่อง3เมตร แล้วก็จะมีการ live stream ด้วยนะครับซึ่ง เวลาเดี๋ยวผมจะแจ้งในเพจอีกทีว่าผมจะ live stream ตอนไหนก็ คอยติดตามดูนะครับ